อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้หม่าม๊าพารีวิวนะคะ พาทุกคนมาที่ริมเขื่อนมาเก็ตนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหม่าม๊าจะพาทุกคนไปชิมร้านใหม่ที่เพิ่งเปิดในริมเขื่อนมาเก็ตนะคะ ไปกันเลยค่ะ เจอแล้วนะคะ ร้านที่เราจะมาชิมวันนี้นะคะ เป็นร้านใหม่ที่เพิ่งเปิดที่ริมเขื่อนมาเก็ตนะคะ นั่นก็คือขนมครกญี่ปุ่นนะคะ โอปันยากิ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามีไส้อะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ
ได้
มีไส้ช็อกโกแลตนะคะ สังขยาใบเตย ฝอยทอง เนยถั่วนะคะ แล้วก็พริกเผาไก่หยอง ปูอัดน้ำสลัด แฮมไก่ ไส้ไส้กรอกชีสนะคะ แล้วก็แม่ค้าเนี่ยก็แอบกระซิบนะคะว่าจะมีไส้เพิ่มอีกนะคะ ชิ้นละสิบห้าบาทเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแม่ค้าเขาทำกันเลยนะคะ โอปันยากินะคะ ว่าวิธีการทำทำยังไงน่ากินมาก ไส้ทะลักเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ค่ะ ตอนนี้กำลังทำไส้อะไรคะ
ไส้ช็อกโกแลตค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไส้ช็อกโกแลตที่เอ่อกะแม่ค้าใส่เนี่ยนะคะ จะทะลักแค่ไหน ดูเลยจ้า ไส้คือแบบเน้นๆนะคะ เวลาเรากินเนี่ยนะคะ เยิ้มเลย เนาะ โอเค ไส้คือแน่นนะคะ ได้มาแล้วนะคะ เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเนี่ย มีไส้เยิ้มเหมือนที่แม่ค้าเขาการันตีหรือเปล่านะคะ บิสมิลลาห์ อืม ไส้เยิ้มจริงๆนะคะ ไส้เยอะมากนะคะ
อืมฝอยทองหนึ่งแล้วก็แฮมไก่
พอได้กินแล้วหยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวทุกคน คืออร่อยมากจริงๆ คือไส้อย่างเยิ้มอะแก ไม่ใช่แค่ไส้ช็อกโกแลตอย่างเดียวนะที่เยิ้ม ทุกไส้คือทะลักหมดทุกไส้เลยจ้า มาลองกันเยอะๆนะคะ ที่ริมเขื่อนมาร์เก็ตจ้ะ ใครไม่มาถือว่าพลาดจริงๆนะแก ร้านเนี้ยไม่ใช่แค่ขนมอร่อยอย่างเดียวนะจ๊ะ แม่ค้าคือน่ารักมาก ใจดีสุดๆ friendly เลยจ้ะ มาการันตีเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยไส้เยิ้มจริงๆ เหมือนที่แม่ค้าการันตีเลยนะคะ อร่อยมาชิมกันได้นะคะ ที่ริมเขื่อนมาร์เก็ตค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปชิมกันที่ไหนติดตามด้วยนะ บ๊ายบายจ้า